เราก็จะมาให้นมมีตังนะคะ มีตังกินนมกัน ใส่นมให้มีตังกิน มารอมารออาหาร มารอนมแต่เช้า กินนมมาขอกินนมทุกวัน กินนมเก่งมากมีตัง มาดูฝั่งนี้ค่ะดู มีตังกำลังกินนมนะคะ ดู กินนมวันละกล่องตอนเช้า กินยังกินยังไวเลยนะคะ แบบว่าเขาเขาชอบมาขอนมขอนมกินนะคะ หน้าตาน่ารักมาก บำรุงบำรุง ในบรรยากาศในยามเช้าแบบนี้ก็จะ อยู่ใต้อยู่ใต้ต้นแผ่นะคะ ก็จะแบบว่าจะเย็นสดชื่นนิดนึงนะคะ แต่ไปเอาน้ำมาให้กิน ตอนเช้าๆก็จะมีกิจกรรม เปิดน้ำ เปิดน้ำไว้ให้มีตังกิน กินอาหารนะคะ มาเก็บนมก่อน ให้กินนมวันละหนึ่งกล่อง แล้วก็ ดอกไม้ก็จะสวยงามมากเลยนะคะ ดู ดอกไม้ในเช้าวันเสาร์ก็จะงดงามแบบนี้นะคะ บรรยากาศก็จะ สดชื่นมากๆเลยนะคะ ดอกไม้สวยงาม หลังจากให้อาหาร ให้อาหารมีตังแล้วเราก็มาถ่ายดอกไม้ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ แบบว่ากำลังบานตอนเช้า สวยดอกตูมก็มีนะคะ ดอกตูมก็มีแล้วก็ ดอกบานแล้วก็เยอะ พออิ่มอาหารแล้วก็ มีตังก็จะสบายใจละ นะคะเนี่ย มีตัง พออิ่มแล้วก็จะไม่สนใจแล้วแหละ <laughs> เป็นไรปะ มีตัง มีตัง มีตังที่ชิน ชินกับการถ่ายแล้วนะคะ เขาจะ เขาก็จะน่ารักมาก ดูนะคะ มีตัง สวัสดีครับ ก็จะน่ารัก น่ารักมาก ก็ จะมาทักทายแบบนี้ทุกวันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ คอมเมนต์กดไลค์ กดหัวใจให้ ทุกคลิปแล้วก็ทุกโพสต์ของสายธรรมชาตินะคะ ขอบคุณมากค่ะ